ครับสวัสดีครับนี่คือช่างอ้อนครับยกมือสู้ๆนะครับตัดผมให้หัวเดียว ทีละสองคนเลยครับ ดูนะครับ
ใช้มีดตัน
ไม่ตัดไม่เป็นไรจะทำให้ดูว่า เราเอาถือกล้องไว้อย่างนี้ก่อน
อ๋อ
จับแค่นี้แหละกำไว้เฉยๆทำไว้เดี๋ยวอาจารย์จะใส่
โอ้ยมาโดน
ฟันปลอมก่อนใส่ฟันรองก่อน
อ้าวไม่
นี่ครับเห็นไหมครับ ตัดทรงนักเรียนครับทีเดียวสองหัวแต่ว่าทำถ่ายเฉยเดี๋ยวถ้าตัดหัวนี้ก่อนนะครับ
เอ้ยอ้อนผมจะออกตัด
ตัดหัวนี้ก่อน ไม่เอาแล้วครับนี่ นั่งตัดทีเดียวสองหัวเลยครับนี่ดูทำท่า1 2 3นี่เห็นไหม ตะออนตัดทางนี้ก่อนนะครับนี่แล้วก็มาตัดทางนี้ข้างบน ปื๊บปื๊บปื๊บ
เอ้า ตันที่เหมือนเลยอ่อน
เอาก็เดี๋ยวก่อนที่นั่งก่อนทีละหัวตัดทีเดียวสองคนเลยครับ นี่คือช่างอ้อนครับนี่ เป็นคนที่หล่อมาก นี่ตัดให้ยังรอเลยนั่นปื๊ดอันนี้ก็ตัดเหมือนกันนะ เห็นไหมครับไถแบบเดียวกันใช้เบอร์2นะครับเป็นตัวตัด ใช้เบอร์2เป็นตัวตัดทีนี้เราก็ตัดด้านบนก่อนครับ ตัดด้านบนก่อนนี่ เพื่อให้ด้านบนนี้ได้เป็นเบอร์2เสร็จนี่ก็เหมือนกัน ตัดด้านบนเป็นเบอร์2ก่อนนะครับเนี่ย
พ่อ
เห็นไหมตัดทีเดียวสองคนเลยครับช่างอ้อนเก่งมาก นี่ทีนี้เราจะตัดด้านข้างก่อนนะครับเอาถอดฟันเบอร์2ออก กดตรงนี้จับไว้นั่นเก็บไว้ นั่นเห็นไหมแล้วให้ลูกค้าลงไปเก็บเบอร์2ตกหายลงไปนะ
แล้วอ่ะ
นี่ ครับเดี๋ยวตัดให้คนนี้ทีนี้ดูนะครับ ดูวิธีตัดของช่างอ้อน ปึ๊บนี่ดูนะ เดี๋ยวจับหัวน้องไว้ ให้มันเฉยๆอย่างนั้น เราตัดเขาตัดทรงนักเรียนนะครับเนี่ย
มึงดูนิ่งๆว่ะ
เขาตัดทรงนักเรียน
แล้วมันก็แหวงดอก
ไม่มีแหว่งครับช่างอ้อนตัดไม่เคยแหว่งดูก้มมาทางนี้แล้วก็ตัดทางนี้ นั่นพักไว้อย่างนั้นนะนั่น
ก้มลง ก้มลงอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บนะเห็นไหมครับเป็นทรงนักเรียนแล้ว ดูนะครับนี่คนนี้ก็นั่งรอคิวก็ทำท่าตัดเหมือนกันนี่เห็นไหม ตัดให้น้องดูวิธีรอเด็กให้หยุดต้องขึ้นนั่งตัดทีละสองคนครับ เป็นการทดลองตัดหัวเด็กครับเนี่ย นั่น เห็นไหมเห็นนะ ครับ ดูได้เลยนะครับช่างอ้อนตัดได้ครับ ตรงไหนไม่ดีแล้วก็
สั่งออนหรือสั่งออนกันเนี่ย
ช่างออนออนไม่โทรออนออนเอกออนโทออนช่างอ้อนบาร์เบอร์ อยู่ใน YouTube กดดูได้เลยออ่างสองตัวไม่โทนอหนูอ่านว่าช่างอ้อน ชื่อออนนี่คือชื่อเฟซ ครับกันงาช่างหล่อนี่อยู่ในเฟซอจุดอ้อนกันงาอยู่ใน YouTube ครับตัดได้ทีละสองหัวเลยครับ ด้านบนก็ตัด ครับ นี่เห็นไหมทีนี้เราพอเราตัดได้แล้วเราก็อ้อมมาฝั่งนี้ แล้วเราก็มาตัดข้างๆนะครับเนี่ยเปลี่ยนมือ แล้วก็จับหัวน้องไว้ จับไว้อย่างนั้นแหละนะ ปึ๊บน้องเป็นคนเล็กมากเราต้องให้พี่เลี้ยงขึ้นไปจับเอามือออกไปนะ แล้วเราก็ตัดอย่างนี้ นั่น
ดู
เพราะว่าต้องใช้พี่เลี้ยงครับเด็กคนนี้เด็กเขาเป็นเด็กที่
โอ้ยอยู่นิ่งว่ะ
อยู่นิ่งๆจับหัวน้องไว้จับคางน้องไว้ มันตัดยากแต่ช่างอ้อนก็ตัดได้ตัดด้วยถ่ายทำด้วย ครับเพราะฉะนั้นชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสับตะไคร้พึบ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 อจุดอ้อนกันงาอยู่ใน YouTube กันงาช่างหล่ออยู่ใน Facebook แล้วก็กัลบกบาร์เบอร์อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ใน
กลมลงวะ
ไม่ระบุตัวตนให้น้องก้มลง
กลมลงยุ่ง
มองหลอกให้มันดูขาดูตีนมองมัน นั่นจับไว้งั้นแหละนั่นเห็นไหม ตัดอย่างดีเลย
พี่ว่า
เยี่ยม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 มากเยี่ยมมากเห็นไหมอันนี้พี่เลี้ยงนะครับให้มันมาช่วยดูแลเด็กตอนตัด แล้วช่างอ้อนก็ตัดไปด้วยนั่งตัดสองคนเลยทีเดียวสองหัวนี่
เดี๋ยวฉันไม่ได้ตัดนะ
ก็ช่างอ้อนเป็นคนตัดไงนี่ นี่อย่างงี้ตัดอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บนะ เห็นไหม
นี่ช่างเขาไปดูเลย
เข้าไปดูเลยพิมพ์คำว่าอ้อนกันงาช่างหล่อนะ อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อใน YouTube นะออ่างเป็นอาจารย์อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อ อยู่ใน YouTube นะครับช่วยกดสับตะไคร้กด สับตะไคร้กดแชร์
พี่ว่าชงอะชงไงวะเนี่ย
ไหน
ชงให้แต่โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าทรงนักเรียนทรงนักเรียน
ไหนฮะไหนมาว่าดูดู
อันนี้ทรงนักเรียนข้าวหลามตัด
พี่ว่าดู
ชื่อทรงนักเรียนข้าวหลามตัดเดี๋ยวจับหัวน้องไว้จับฝั่งนู้นนะ
กลมลงยง
ให้พี่เลี้ยงจับไว้อย่างนี้
นี่ว่ามันส่งนักเรียนหรือว่าส่งขาอะไรวะเนี่ย
ครับนี่จับให้เอาเอียงน้องไปทางนู้นนั่นขยับตัวเองหนีนิดนึง ช่างอ้อนตัดไม่ได้
อย่าทำให้มันโดนหูไม่ยุ่งอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่เอานิ้วมือออกแล้วก็ตัดอย่างนี้นี่ ปึ๊บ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 เลยเห็นไหม นี่คือเด็กที่เป็นเด็กว่าลอยกระทงเขามาตัดผมทรงนักเรียนนะครับนี่
เดี๋ยว
ปัดให้น้องด้วย ตรงไหนไม่ดีชี้บอกให้ตะออนดูไหนตรงไหนไม่เกลี้ยงบอกชี้เอานิ้วมือชี้
นี่ เหลืออยู่นิดนึง
เหลือนิดนึงทั้งหลังที่นี่ดูทั้งหลังด้วย นะ
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนไม่ดีชี้บอกตาอ้อน ตรงที่มันเป็นจุดดำๆอ่ะ
นี่
มาหันมาทางนี้ทีนี่ดูชี้ดูทางนี้เดี๋ยวนะ
หันให้ดึงว่า
อันไหนไม่ดีช่วยชี้บอกด้วย แปรงมาปัดด้วยเดี๋ยวจะเอาแปรงให้ นี่
ไหนแป้ง
เอา ปัดด้วย เราต้องช่วยกันแบบนี้ระหว่างเด็กเราต้องตัดกันสองคนอย่างนี้ ตรงไหนไม่ดีเราก็ดู ครับ นี่ครับวิธีการตัดทรงนักเรียนให้เด็กอย่าไปตัดนาน ถ้าตัดนานเด็กจะร้อง
ไม่หรอก
ไม่มีร้องคนนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าข้างหน้าข้างหลังเป็นยังไง ดูนะครับเนี่ยระหว่างคนตัดเป็นพี่เลี้ยงนี่ชื่ออะไรครับคนที่เป็นพี่เลี้ยงมา บอกชื่อด้วยกดไลค์กดแชร์ในเฟซด้วยครับนี่ครับทรงนักเรียนของเด็ก ตัดเสร็จแล้วครับ
ยุง
ชื่
ยุง
อลุงอ้าวขอบคุณนะ
ชื่อยุง
ชื่อยุงแล้วคนนี้ล่ะ
นโม
นโมยุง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 สองยุงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่รอดความรักมืดบอดหนึ่งยอดพันทิพย์มีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองพศ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัด